Ride and watch hentai all the time with my soul is tormented by a succubus. Call assist, pencil dripping from the way I spit. Fell in love with this. Sis got music, now she.
เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาสอน การเล่นเบื้องต้นนะของ map อะไรวะ Project Star เหรอProject Star นะครับผมโอเค เริ่มแรกมาเนี่ยคนทุกคนจะได้เข้า map มันจะ new game นะผมพอเรา new game เนี่ยมันจะให้ ไป มันจะเป็นที่ที่หนึ่งนะผมซ้ายขวามันจะเป็นแบบสองคนยืนคู่นะครับผม ให้ไปรับ quest แล้วก็ไปต่อยกับอีกคนนึงนะครับผมไม่แน่ใจว่า มันชื่ออะไรนะเพราะว่าผมไม่ได้อ่านนะผมพอเสร็จแล้วเนี่ยเราจะ warp มาอยู่จุดนี้นะครับผมนี่จะ warp มาตรงใจกลางตรงนี้ นะครับผม พอเรามาเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะทำเนี่ยนะครับผมก็คือให้เรามารับ quest นะผมคือตอนนี้ผมมาแรกๆแม่งเผลอไปรับ quest ตัวนี้เลย <laughs> นะครับผมให้เรามารับ quest ตัวนี้ก่อนนะผมมันจะไปให้เราเก็บ อะไรวะเขาเรียกอะไรที่ใส่เบียร์มั้งมันเรียกอะไรไม่รู้นะเอามาส่งให้ตัวนี้นะผมจากนั้นก็ รับ quest ตัวนี้ให้หมดก่อนนะครับผมหรือคุณจะมารับตัวนี้ต่อจากตัวนี้ก่อนก็ได้นะผมมันให้ ฆ่า scorpion 3ตัวนะมันจะให้เราฆ่า scorpion 3ตัวนะผมก็แล้วก็มันจะให้มา2 quest มั้ง ฆ่า scorpion 3ตัวกับให้หาเนี่ยนะครับผม มันชื่อว่าอะไรนะ Speedwagon นะผม ไอตัวนี้แหละที่ทุกคนน่ะหลายๆคนแบบรับ quest แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะคือแบบ พอเสร็จก็แบบเอ้ยหาเลยที่มันอยู่ไหนวะเฮ้ยมันต้องไม่ให้คุยกันตรงไหนนะผมจริงๆแม่งอยู่ใกล้ มากมากเลยผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ว่าหาตั้งนานนะผม โอเคพอมาอย่างนี้โอ้โห มึนตึบนะครับผม แม่ง FPS กูลดเหลือ15 my god เดี๋ยวนี่มันไม่เห็น FPS ว่ะแป๊บนึงนะโอเคครับผมอ่ะนี่ FPS มันแล่นแค่นี้เองอ่ะโคตรแหลกเลย <laughs> คอมเน่านี่เล่นไม่ได้เลยนะนี่ขนาดคอมผม Ryzen 5นี่มันยัง แค่นี้อยู่เลยอ่ะโคตรแหลก <laughs> โอเคครับผมจากนั้นเนี่ยให้เรามารับ quest ให้ครบให้หมดเลยนะครับผมในนี้ให้หมดเลยก็ได้นะผมจากนั้นหรือถ้าใครแบบ quest เรื่อง quest ยากเกินไปเนี่ยให้เราเปลี่ยน quest จะดีกว่าให้เรามารับ quest ตรงนี้ รับเสร็จเนี่ยเราก็จะไป ตี bandit ตรงนู้นนะครับผมน่าจะใช่มั้ง แต่ทีเนี้ยผม แนะนำแบบว่า ถ้า quest ไหนยากจริงๆนะครับผม quest ไหนยากจริงๆแบบสู้แม่งไม่ได้แบบสู้ไม่ได้เลยเนี่ยก็มารับ quest ข้างนอกแทนพวกนี้นะครับผม แต่ quest ข้างนอกก็ยากเหมือนกันใช่เอาข้างในดีกว่า กูจะแนะนำทำไมเนี่ย นะครับผมแต่มันมี quest นึงนะผมจะได้ arrow ฟรีถ้า ไม่อยากหานะผมมันจะมี พวก arrow พวกโลกะพวกเนี้ยเนี่ยมันจะสามารถหาได้ตามแบบนะผมส่วน arrow อย่างเงี้ย arrow เป็นแสงอย่างเงี้ยนะ มันก็เหมือนอันปกติอันนี้เนี่ยถ้าที่ผมรู้มาเนี่ยผมได้กับตัวเองก็มีนะก็คือว่ามันสามารถสุ่มได้ skin ด้วยมี skin มีเปอร์เซ็นต์สุ่มได้ skin นะครับผม ส่วนอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่เหมือนว่าอันนี้จะหาง่ายกว่าอันนี้นะผมซึ่งผมคิดว่าอันนี้น่าจะดีกว่า นะครับผมเพราะมันสุ่มได้ skin ง่ายด้วยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเปอร์เซ็นต์การได้ของมันจะดีกว่าหรือเปล่านะผมแต่ที่เนี่ยมันหายากกว่า โอเคนะครับผม ส่วนคำถามเขาเรียกว่าอะไร ส่วนใน map เนี้ยมันมี Stand อะไรมั่งผมคิดว่าถ้าที่ผมสุ่มมาทั้งหมดเนี่ย เจอแต่ Stand ภาค3นะผมมันไม่มีภาคอื่นเลยนะครับผมเหมือนเขาทำ มาเฉพาะภาค3นะฮะไอ map เนี้ย โอเคนะผมส่วน quest ไหนที่มันบอกให้เราเอ้ย quest ไหนที่มันให้ arrow ฟรีนะผมมันจะเป็นให้ arrow อันนี้ฟรีนะครับผมให้มาฟรีๆก็คือนี่ ทำ quest ไปเรื่อยทำ quest ไปเรื่อยๆนะผมจนกว่า จะไอตัวนี้จะมีขึ้นเครื่องหมายเป็นสีส้มคล้ายๆแบบนี้นะครับผม เล่นไปเรื่อยๆนะผมมันจะให้เราไป ลงดันฆ่าบอสตัวนี้นะครับผม ประมาณนี้มันก็จะได้ arrow มานะครับผมเอาเพื่อนได้เอาเพื่อนมาช่วยได้นะผมในการสร้างปาร์ตี้นะแต่เราต้องเป็นคนฆ่าและทำ damage เยอะสุดนะครับผมถึงจะได้มันมานะครับผมห้ามให้เพื่อนฆ่าเด็ดขาด โอเคน่าจะมีประมาณนี้นะครับผมส่วน วิธีเก็บ Stand วิธีหาโลกากะแบบฟาร์มโลกากะเนี่ย ง่ายๆแบบ ผมลงไว้แล้วง่ายๆอะไรวะผมลงไว้แล้วนะผมลองไปดูได้นะผมโอเคน่าจะมีประมาณนี้เนาะเล่นเบื้องต้นสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับบ๊ายบาย